ทีมข่าว Smart News ค่ะได้ไปเจาะลึกถึงจุดเด่นนะคะแล้วก็รายละเอียดที่สำคัญของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้การไปติดตามกันได้จากรายงานเลยค่ะ
เรายึดหลักของท่านพุทธทาสภิกขุที่ว่า ประชาธิปไตย ไม่ใช่การให้ประชาชนเป็นใหญ่ แต่ประโยชน์ของประชาชน จึงเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็มุ่งประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักสำคัญในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญนี้
สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตราของร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่มีนายมีชัยฤชุพันธ์เป็นหัวเรือใหญ่ในการร่าง สี่แนวคิดหลักคือหน้าที่ของประชาชน สิทธิที่ประชาชนเลือกได้อย่างมีเงื่อนไข หน้าที่ที่รัฐต้องทำ และสิ่งที่รัฐควรทำ โดยแบ่งออกเป็น สิบหก หมวด คือ หนึ่ง หมวดทั่วไป สอง หมวดพระมหากษัตริย์ สาม สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย สี่ หน้าที่ของปวงชนชาวไทย ห้า หน้าที่ของรัฐ หก แนวนโยบายแห่งรัฐ เจ็ด รัฐสภา แปด คณะรัฐมนตรี เก้า การขัดกันแห่งผลประโยชน์ สิบ ศาล สิบเอ็ด ศาลรัฐธรรมนูญ สิบสอง องค์กรอิสระ สิบสาม องค์อัยการ สิบสี่ การปกครองส่วนท้องถิ่น สิบห้า การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ และ สิบหก การปฏิรูปประเทศ หากจะพูดถึงแต่ละหมวดที่มีความเปลี่ยนแปลงชัดเจน คือหมวด หก แนวนโยบายแห่งรัฐที่กำหนดให้มียุทธศาสตร์ชาติในการพัฒนาประเทศ หมวดเจ็ดรัฐสภาประกอบด้วยสวสองร้อยคนและสสห้าร้อยคน สสมาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขต สามร้อยห้าสิบคน แบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบคน เลือกตั้งโดยใช้บัตรใบเดียวและกาบัตรครั้งเดียว ส่วนสวมาจากประชาชนทุกกลุ่มทั่วประเทศเข้ามาสมัครและแบ่งกลุ่มตามความรู้ความเชี่ยวชาญ ก่อนให้แต่ละกลุ่มเลือกกันแบบไขว้ ให้ระดับอำเภอเหลืออำเภอละไม่เกิน หนึ่งร้อย คน ก่อนคัดเลือกในระดับประเทศให้เหลือ สองร้อย คน ให้มาเป็นสวที่เป็นตัวแทนจากประชาชนอย่างแท้จริง หมวด แปด คณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีมาจากการเสนอชื่อจากพรรคการเมืองพรรคละไม่เกิน สาม คน โดยนายกรัฐมนตรีมาจากรายชื่อของพรรคที่ได้เสียงสสไม่น้อยกว่าร้อยละห้าของสสทั้งหมด และสุดท้ายให้ที่ประชุมสสทั้งหมดลงมติเห็นชอบ ส่วนหมวด สิบสอง องค์กรอิสระ ห้า องค์กร คือกกต เจ็ด คน ผู้ตรวจการแผ่นดิน สาม คน ปปช เก้า คน คตง เจ็ด คน และกสม เจ็ด คน ทำหน้าที่ต่างกันแต่จะร่วมกันกับศาลรัฐธรรมนูญ กำหนดมาตรฐานกลางทางจริยธรรม หมวด สิบห้า การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ สามารถเสนอแก้ไขได้โดยสมาชิกรัฐสภา ครม.หรือประชาชนไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น คน ทีมข่าว True for You รายงาน